แล้วอย่างการที่เรานึกไปไหนแล้วมีคนเห็นเราเนี่ยครับอันนี้มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากการสวดมนต์เนี่ยสวดจักรพรรดิเนี่ยท่านเรียกว่าทิพยอำนาจ
ครับ
จิตเราเนี่ยเป็นทิพย์อยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีสายใยกับ พลังงานที่ มีมากมากในโลกเนี่ยคือจักรพรรดิล่ะ
อ๋อ
ท่านเรียกว่าทิพยอำนาจ
ครับ
ความเป็นทิพย์จิตเราเป็นทิพย์ เวลานึกเขาก็จะเห็น
อืม
เวลานึกอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
นึก ครับ
คลื่นที่ตัดรอนก็คือคลื่นที่ไม่ดี ความรู้สึกที่ไม่ดี ที่มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงเพราะนั้นคลื่นไม่ดีมาต้องหลบ
หลบยังไงครับ
หลบมาสวดมนต์ไง
อ๋อหลบข้างใน
หลบมาอยู่กับพระไง
ครับ
ก็หลบมาไง
ครับ
ก็เปลี่ยนคลื่นมาเปลี่ยนให้ไวนะถ้าเปลี่ยนไม่ไวมัน ก็ยาวอ่ะ
อืมครับ
ใช่ไหม ทีนี้ยาวมันก็เหมือนกับตัดรอน
ครับ
กรรมตัดรอนน่ะ ตัดขึ้นที่ดีอ่ะ มันก็เลยเรียน ได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อ ครับ
ชัดเจนมั่งไม่ชัดเจนมั่งใช่ไหมก็เหมือนที่เขาสวดทั่วไปนะ อย่างเนี้ย ถ้าเอาจริงๆเนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ยโอ้มันเป็นตัวรู้ในจิตเนี่ย
ตัวรู้
มันช่วยตัวเองมันได้ช่วยคนอื่นได้ช่วยได้ทุกคนได้
ครับ ที่ว่ามันหลบข้างในหมายถึงว่าอย่างเช่นสถานการณ์บางอย่างภายนอกเราไม่สามารถไปแก้ไขได้เราไม่สามารถบอกให้ใครหยุดพูดได้แต่เราแค่ทำข้างในเราไม่ไปตามคลื่นเขา
ไม่ได้ยินทุก มันไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ใช่
อ๋อ
ต่อให้เขาคุยเสียงดังก็ไม่ได้ยิน เพราะมันหลบ
เมื่อก่อนอาจจะรำคาญ
มันหลบ มันเป็นตัวหลบนะจิตเนี่ย ถ้ามันเริ่มรำคาญแล้วในอนาคตมันก็หลบแล้ว
เหมือนถ้าเราเอาจิตไปจับตรงไหนพลังงานตรงนั้นมันก็มาที่เรา
แน่นอนนะ
ครับ อ๋อหลวงตาให้เรา
เราต้องการ พัฒนาจิตไง
ครับ
พัฒนาคลื่นที่เราฝึก
อืมเพราะฉะนั้นคนที่ฝึกก็เลยอยู่ได้กับทุกคนทุกสภาวะเพราะเขามีตัวหลบตัวหลีก
ถูกฮะ ถูก หน้าเขาจะเฉยๆหน้าเขาจะยิ้มยิ้ม
อืม
ไม่รู้หรอก
รู้เขารู้เราครับ
มันไม่รู้หรอก เวลาเขากินของเปรี้ยวก็เฉยๆ เราก็ไปกินดูนะ
อ๋อ อ้าว
ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ทำไมคนกินแล้วเหมือนอร่อยลองกินดู
ลองกินดูด้วยนะประมาณนั้นนะ
<laughs> อืม เปรี้ยวหวานตาหยีเลยนะครับ
ประมาณนั้น จริงๆมันฝึกไม่ยากหรอก แล้วมันก็ไม่ง่ายอีกแหละ
ครับ
มันอยู่ที่ความอดทน